เบาะสวยมาก คันนี้ภายในสวยสวยกริบเลย ถือว่าใช้ได้เลยคันนี้ ขับนุ่มสบายมาก feel มันดีจริงๆนะ Civic เนี่ย ถ้าใครได้เคยลอง test drive หรือว่าใครได้เคยเป็นเจ้าของ Civic เราจะรู้เลยว่า ถ้าออกรถต่อไปถ้าเป็นพวก C segment นี่ก็น่าจะเป็น Civic แหละที่น่าจะตอบโจทย์ที่สุด ตัว Civic เนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์ของ C segment ได้ดีที่สุดพลาดไม่ได้นะคันนี้ถือว่าสวยนะ ถือว่าเป็นรถที่สวยเลยหนึ่งคันเนี่ย การขับขี่ก็ดีมาก กลับมาพบกับผมเซลบอยครับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า ทำไมต้องเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า ที่บอยหยิบยกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เพราะว่าโฉมนี้เป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น Civic เอฟ อี นะครับ โฉมนี้ไม่มีผลิตแล้ว แต่ว่ารายละเอียดของ detail ของตัวรถเขาสรีระของตัวรถเขา น่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ใครสนใจคันนี้อยู่ทางนี้เลยครับ คิว อาร์ Code Boy แอดไลน์ คิว อาร์ Code Boy ได้เป็นเจ้าของ Civic คันนี้ทันทีครับมาครับ เรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกัน โฉมปี สิบเก้า กันชนหน้ากระจังหน้าทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมด แต่ตัวนี้ใส่กระจังหน้าของตัว อาร์ เอส มานะ ตัวนี้ใส่กระจังหน้าเป็นตัว อาร์ เอส มา โคมไฟหน้าครับ เป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับ แล้วก็ได้ตัวไฟหรี่เป็นตัวไฟ แอล อี ดี เส้นสีขาวตรงนี้ อย่างที่บอกกระจังหน้าของเขาจริงๆต้องเป็นสีโครเมียม ตัวนี้แต่งเป็นตัวตัว อาร์ เอส มาที่เป็นสีดำ black gloss ด้านล่างครับไฟตัดหมอก มีคิ้วโครเมียมกรอบตรงนี้ไว้ครับ มาดูด้านข้างครับมาแม็กและยางกันครับมาแก้มด้านข้างตรงนี้มันก็จะมีไฟหรี่มาให้ตัวนี้ นี่ มีไฟหรี่มาให้นะครับขั้วไม่แน่น ตัวนี้เดี๋ยวให้ทางดูให้มีไฟหรี่ตัวนี้เป็นไฟหรี่เป็นสีส้มนะมันจะติดพร้อมตัวไฟหน้า ยางตรงนี้เป็นยางมิชลินด้วยโหเจ้าของเดิมถือว่าลงทุนกับรถมากเลยมิชลินตรงนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ครับขนาดยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก แม็กเป็นแม็กอัลลอยของเดิมโรงงาน Civic โฉมปี สิบเก้า แม็กต้องเป็นสีนี้ครับลายแบบนี้เท่านั้นมาที่ด้านข้างครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าตัวนี้ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่กระจกมองข้างมาด้วยที่สำคัญตัวนี้ครับได้ Honda Lane Watch มาด้านข้างนี้โฉมนี้ได้ Honda Lane Watch ซึ่งในโฉมก่อนหน้านี้ของเขาเนี่ยจะมีเฉพาะในตัว หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส เท่านั้นที่จะได้ Honda Lane Watch กรอบกระจกครับบานประตูหน้าประตูหลังเป็นโครเมียมครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมมีปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกครับมาดูแผงข้างกันบ้างครับมาแผงข้างประตูครับด้านบนนี้เป็นหนังครับตัดด้วยพลาสติกสีเทาตรงนี้ด้านข้างเป็นหนังที่เท้าแขนเป็นหนังเช่นกันด้านล่างตรงนี้เป็นพลาสติกได้ที่มอนแก้วมามือเปิดประตูเป็นสีเทาได้ลำโพงเสียงแหลมตรงนี้มาด้วยครับนี่ มาดูโครงสร้างหลักกันครับมา นี่ครับ รู้ตั้งแต่รอยคีบเลยครับนี่ ตะเข็บเป็ดอาร์ตเดิมสวยงาม มาครับเพจตัวรถอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับ เอ็ม อาร์ เอช เอฟ ซี เขาถึงเรียกว่าโฉม เอฟ ซี เห็นไหมเพราะว่ารหัสตัวถังเขาเนี่ยเป็น เอ็ม อาร์ เอช เอฟ ซี นี่คือรหัสตัวถัง หมายเลขเครื่องครับ อาร์ สิบแปด หมายความว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี มาดูประตูหลังกันบ้างครับ แผงข้างประตูหลังจะต่างจากด้านหน้าตรงชุดนี้ครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก แต่ตรงนี้เป็นหนังครับ ที่เท้าแขนเป็นหนังเช่นเดียวกัน มือเปิดประตูเป็นสีเทาครับ มาดูโครงสร้างหลักนะครับนี่ ดูตั้งแต่รอยคีบนี่เลยครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยเดิม ไม่เคยมีรื้อไม่เคยมีแกะครับ ด้านท้ายรถครับ ไฟท้ายที่เป็นรูปตัว C เอกลักษณ์ของเขาเลย ให้ไฟเบรกมาสามตำแหน่งครับ ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สองตรงนี้ แล้วตำแหน่งที่สามด้านนี้ครับนะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามอยู่ตรงกลาง ได้กล้องถอยมา นี่ แล้วก็ด้านล่างจะได้ตัวไฟทับทิมครับ อยู่ในตำแหน่งซ้ายขวาครับ สเกิร์ตชายล่างสุดของกันชนหลังนะครับ จะได้เป็นแถบคิ้วโครเมียมมา มาดูที่เก็บสัมภาระบ้าง นี่ครับ มาแอบดูน็อตก่อนเลย น็อตฝากระโปรง นี่ น็อตท้ายตรงนี้นะ มีรอยแกะงานมา รอยแกะงานเราต้องมาดูว่าฝากระโปรงเดิมหรือเปล่า มาดูที่ตะเข็บนะครับ ตะเข็บตรงนี้ครับ ที่เป็นตะเข็บอ่อนครับ ฝาเดิมครับ แกะฝาท้ายก็แค่เคลียร์สีนะครับ แค่เคลียร์สีน่าจะมีเบียดมีอะไรมา ธรรมดาปกติ แล้วก็รางน้ำครับ ตัวนี้เม็ดอาร์คเดิมหมดครับ อีกฝั่งเช่นกันครับมา นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมหมดเนี่ย เช่นฝั่งนี้ก็ต้องแกะเช่นกัน เพราะว่าฝั่งนู้นมีแกะเห็นไหม น็อตท้ายมีถอดมา แต่ฝากระโปรงเดิมครับ ดูซุ้มมั่ง ยืนยันตำหนิร่องรอยว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก เพราะว่าตะเข็บซุ้มนี่เดิมหมดเลยนี่ข้างในเนี่ย ยาแนวทุกอย่างเดิมหมดครับ ฉะนั้นก็น่าจะมีอะไรกระแทกฝาท้ายมาเป็นเรื่องปกตินะ เคลียร์สีมา มาดูด้านขวาของตัวรถครับ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ค นี่จุดรอยคีบ สวยงามมากครับ ประตูหน้าฝั่งคนขับ ปุ่ม keyless ตัวนี้ อ่า แล้วก็แผงข้างประตูครับ กระจกออโต้คู่หน้าฝั่งคนขับ ครับ ตัวเปิดท้ายรถจะอยู่ตรงนี้ มาดูโครงสร้างกันครับ นี่ ตั้งแต่รอยคีบเลยเนี่ย เดิมหมดครับ original พลาดไม่ได้นะคันนี้ถือว่าสวยนะ ถือว่าเป็นรถที่สวยเลยหนึ่งคันเนี่ย การขับขี่ก็ดีมาก เดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องยนต์กันครับ หน้าห้องเครื่องยนต์จะสวยงามขนาดไหนไปชมครับไป น็อตฝากระโปรงหน้านะครับ มีรอยแกะมา ตรงนี้น่าจะมีแค่เคลียร์สีเพราะว่าน็อตแก้มในเดิมนี่ น็อตแก้มเดิมดูน็อตแก้มอีกอีกฝั่งทั้งนี่ด้านนี้ครับ น็อตแก้มนี่เดิมแล้วก็อีกฝั่งเช่นครับมา ฝั่งนี้มีแกะมาครับน็อตแก้ม เคลียร์สีปกติเพราะว่าดูดิครับดูรอยตะเข็บนี้ ดูด้านในตรงนี้ดูด้านในตรงนี้เนี่ยนี่ ตะเข็บซุ้มล้อเนี่ย เห็นไหมเดิมหมด อ่ะเรามาดูฝากระโปรงกันบ้างว่าเดิมหรือเปล่านี่ เห็นไหมครับตัวยาแดงทุกอย่างเดิมหมดดูสติกเกอร์นี่ครับ สติกเกอร์ตัวนี้ เดิมครับ ก็ถือว่ามีรายละเอียดเก็บงานสีมาบ้างครับก็ไม่ได้ติดใจอะไรสำหรับในสายงานของรถยนต์มือสองของเราเนี่ยถ้าแค่เคลียร์สีผมรับได้แต่ถ้าประเภทชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีแน่นอนเครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ วี เทค ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า Civic ได้เห็น สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรในเมืองได้เห็นแน่นอนต่างจังหวัดน่าจะมีประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลลิตรทำได้ครับซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย จริงๆนะแต่ว่ามันประหยัดน้ำมันกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ที่เป็นพวก Honda บี อาร์ วี Toyota Vios ตัวนี้ถามว่าเทียบเคียงกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมันเนี่ยไม่ได้กินไปเยอะกว่าพวกนั้นเลยบอยลองใช้จริงแล้วลองสอบถามผู้ที่ใช้งานแล้ว สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรในเมืองถือว่าใช้ได้ครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เยี่ยมอยู่เดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารนะครับว่าสวยงามขนาดไหนไปชมครับไปมาครับเราเข้าไปอยู่ภายในเจ้า Honda Civic คันนี้กันแล้ว กุญแจเนี่ยอย่างที่บอกเป็น keyless push start สามารถสตาร์ทเครื่องจากรีโมทได้ด้วยวิธีสตาร์ทเครื่องจากรีโมททำอย่างไรกดปุ่มล็อกจนไฟกระพริบนะครับแล้วก็กดปุ่มลูกศรนี้จนไฟกระพริบอีกทีนึงแล้วเครื่องจะสตาร์ทแต่ว่ามันต้องอยู่ในระยะที่รัศมีกุญแจทำงานได้อย่างเช่นคุณอยู่บนออฟฟิศเห็นรถจอดอยู่ลานจอดรถตากแดดร้อนๆสตาร์ทเครื่องจากรีโมทเครื่องจะติด warm air ให้คุณเย็นฉ่ำเลยแล้วพอมาถึงรถปุ๊บไม่คุณจะเหยียบเบรกเข้าเกียร์เครื่องจะดับทันทีเลยคุณต้องดับเครื่องสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเป็นความปลอดภัยของเขาแต่ตอนนี้ขอสตาร์ทเครื่องก่อนเดี๋ยวร้อน เสียงนุ่มเงียบมากครับ มาครับเรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันคอนโซลด้านบนเนี่ยนะครับเป็นหนังนะครับนะเป็นหนังแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลายพลาสติกสีดำ black gloss เป็นลายฉลุแบบเป็นรูหลุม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 เนี่ยนะแล้วก็เป็นเส้นพลาสติกสีเทาชุดนี้ก็ยังเป็นหนังเช่นเดียวกันครับ มาถึงลิ้นชักใส่ของนี่ ได้เอกสารมาดูกันหน่อยมาสำเนาของเขา รถปี สองพันสิบเก้า นะครับจด สองพันสิบเก้า ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี น้ำหนักรถอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมก็ประมาณตันสองอ่ะนะรายละเอียดลำดับรถลำดับที่หนึ่งครับธนาคารพาณิชย์สวยงามมากคันนี้หน้า สิบแปด ก็ยังโล่งอยู่เลยแค่มีการใช้ขอหมายเลขทะเบียนจองเท่านั้นเอง ดูเอกสารตัวรถกันบ้างเกี่ยวกับ warranty อันนี้คู่มือการใช้งานนะ มาใส่ไว้จะได้ดูชัด มาครับนี่วันที่ขายรถนี่วันที่ขายรถ วันที่ ยี่สิบห้า เดือน สาม ปี หกสอง ซึ่งเป็นปี สองพันสิบเก้า ครับนี่รายละเอียดการเข้าใช้งานเช็คระยะรถตอนนี้วิ่งไป เก้าหมื่นหกพัน ดูว่าเช็คอะไรมาบ้าง เช็ค หมื่น กิโลแรกตอนปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็เช็ค สองหมื่น กิโล สองพัน แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ เช็ค สามหมื่น กิโล สี่หมื่น กิโล สองพันยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด แล้วก็ ห้าหมื่น กิโล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หกหมื่น กิโล ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ แล้วก็มาเช็คล่าสุดที่อยู่ใน book นี่คือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า กิโล เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสอง ก็เมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองนะครับ อ่ะ มาถึงตรงหน้าจอวิทยุเล่นอะไรได้บ้าง ตัวนี้ Civic ค่อนข้างจะประทับใจตรงตัววิทยุเขาทำไมทำไมถึงประทับใจ รายการแอปพลิเคชันนี่ ตรงนี้ที่ต้องกดไปดูตรงนี้ ทำไมถึงมีรายการแอปพลิเคชันสามารถดาวน์โหลดและติดตั้งแอปได้ครับ มีเบราว์เซอร์ด้วย ตัวนี้ แล้วก็มาหน้าจอหลักของเขาก็จะเล่น audio นะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถยนต์ อันนี้เป็นข้อมูลเทคนิค เห็นไหมครับคำนวณระยะทาง นาฬิกาพื้นหลังอุปกรณ์ แล้วก็มาเกี่ยวกับเชื่อมต่อโทรศัพท์การตั้งค่านะครับ ช่องแอร์นี่แอร์แสดงหน้าจอแอร์นะครับ กดปุ่มนี้แสดงหน้าจอแอร์หรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ปุ่มนี้เวลาเราปรับอุณหภูมิแอร์มันก็จะขึ้นโชว์อยู่บนนี้อยู่แล้ว ครับ อันนี้คือ step พัดลมมันก็จะขึ้นโชว์อยู่แล้วตรงนี้ ตรงนี้ครับเป็นที่วางของ อ่า มาถึงแท่นตรงคอนโซลเกียร์ครับ auto brake hold auto brake hold เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ปุ่ม Econ ประหยัดพลังงาน step เกียร์มีตั้งแต่ตัว L ตัว S ตัว D ตัว N ตัว R นะครับ ตัว P ที่วางของลิ้นชักใส่ของตรงเก๊ะกลางนี่ สามารถวางแก้วได้สองตำแหน่ง แล้วก็ ตรงนี้ครับ พอร์ต ยู เอส บี ได้มาอีกหนึ่งพอร์ต มาดูช่อง power outlet กันบ้าง เดี๋ยวทุกคนจะหาไม่เจอนี่ครับ power outlet อยู่ตรงนี้ครับ ตัว power outlet แล้วตรงช่องนี้ก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ กับพอร์ต ยู เอส บี ครับ ตรงนี้ มาครับ หน้าจอพวงมาลัย พวงมาลัยตัวนี้เป็น multifunction ครับ เชื่อมต่อวางสายรับสายโทรศัพท์ ตัวนี้กดดูตัวเซตค่าของตัวเรือนไมล์ได้ ฝั่งขวามือเป็น Cruise Control มาดูที่ตัวเรือนไมล์ครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า วิ่งไปแล้ว เก้าหมื่นหกพันสองร้อยสิบเจ็ด กิโล อายุรถตอนนี้ถ้าตอนปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ อายุรถก็ตีแล้วประมาณเกือบเกือบห้าปี วิ่งไปแค่ เก้าหมื่น ตกปีแล้วไม่ถึง สองหมื่น โล ถือว่าน้อยมากครับนะ เบาะดีไซน์ของเบาะเขาสีเป็นสีเบจแล้วก็เดินด้ายเดินผ้าตารางหมากรุกตรงนี้มา เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งผู้โดยสารก็เป็นปรับปกติธรรมดา ดูด้านบนเพดานกันบ้าง ม่านบังแดดได้กระจกสองหน้ามา ไฟสองแผ่นที่ได้มาสองตำแหน่ง ฝั่งผู้โดยสารเช่นกันได้กระจกสองหน้ามา feel การนั่งถือว่าดีมาก Civic นี่เป็นสิ่งที่ประทับใจเลยเวลารีวิว Civic ทีไรเนี่ยบอยชอบเรื่องสรีระของเบาะเขาเบาะโอบกระชับมากอย่างบอยเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก น้ำหนัก เก้าสิบเก้า กิโลกรัมนะ ตอนนี้บอยถือว่าไม่คับแคบไม่อึดอัดนะ น้ำหนักลดลงมาแล้วแล้วดูดูในคลิปก่อนๆยัง ร้อยห้า ร้อยสี่ ตอนนี้เหลือ เก้าสิบเก้า ภูมิใจมากต้องนำเสนอในคลิปด้วยว่าน้ำหนักเหลือ เก้าสิบเก้า แล้ว ใช้ได้ครับไม่อึดอัดใช้ได้เลย เดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันครับ ว่าการนั่งจะเป็นอย่างไรบ้าง การโดยสารสะดวกสบายแค่ไหนไปชมกันครับไป เข้ามานั่งภายในห้องผู้โดยสารตอนหลังแล้วเนี่ยประทับใจเบาะเขากี่คลิปกี่คลิปก็พูดเรื่องนี้คือดูขนาดของความยาวของเบาะที่รองน่องดิยาวมากและใหญ่มากสรีระของเบาะเนี่ยแอ่งหลุมของเบาะรองรับจริงๆรองรับสำหรับผู้โดยสารสองตำแหน่งแต่ถ้านั่งกันสามคนถือว่านั่งได้คันนี้ไม่อึดอัดแต่ว่าเบาะตรงกลางจะนูนขึ้นมาหน่อยนั่งกันสองคนแบบนี้ครับมีที่เท้าแขนกลางมาพร้อมที่วางแก้ว เบาะสวยมากคันนี้ภายในสวยสวยกริบเลยถือว่าใช้ได้เลยคันนี้ ให้คุณภาพของภายในบอยให้ขอให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันภายในสวยมากครับ มาครับเดี๋ยวไปลอง test drive กันการขับขี่จะเป็นอย่างไรบ้างการตอบสนองของอัตราการเร่งจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับป่ะ มาครับเดี๋ยวเรามาลอง test drive กัน ขอดูกล้องถอยหน่อยดูความคมชัดของกล้องถอย นี่ครับตัวกล้องถอยปรับมุมภาพได้สามระดับอันนี้มุมกว้างมุมตรงยาวแล้วก็มุมทิ่มลงล่างส่วนใหญ่เราจะใช้มุมตรงยาวนี้พวง พวงมาลัยเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยเนี่ยเนี่ย เลี้ยวตามพวงมาลัยเห็นไหมครับอ่า โอเค ดูช่องว่างของพวงมาลัยกันบ้าง โยกซ้ายโยกขวาครับ ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กแน่นตึบ นะครับ test drive กัน ขับนุ่มสบายมาก feel มันดีจริงๆนะ Civic เนี่ยถ้าใครได้เคยลอง test drive หรือว่าใครได้เคยเป็นเจ้าของ Civic เราจะรู้เลยว่า ถ้าออกรถต่อไปถ้าเป็นพวก C segment นี่ก็น่าจะเป็น Civic แหละที่น่าจะตอบโจทย์ที่สุด ไม่ได้บูลลี่แบรนด์อื่นนะนะครับแต่ว่าตัว Civic เนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์ของ C segment ได้ดีที่สุดเดี๋ยวลองใช้ความเร็วกันดูบ้างครับมา ครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้าครับ หนึ่งพันแปดร้อยซีซี เกียร์ ซี วี ที โอ้โหเปลี่ยนเกียร์นุ่มนุ่มมากอัตราเร่งก็ดีมาก ใช้ได้เลยครับ มาครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูช่วงล่างอ่ะเปิดไฟเลี้ยวนี่ Honda Lane Watch ขึ้น Honda Lane Watch ขึ้นทำงานไปไปดูช่วงล่างกันว่าโช้คเชิร์กเป็นอย่างไรกันบ้างมีตัวไหนที่มัน สวยงามหรือว่ามีปัญหาตรงไหนบ้างไปดูครับไปเรามาดูช่วงล่างคันนี้กันครับว่าสวยงามขนาดไหนมาเลยครับมา ดูที่โช้คก่อนเลยครับ แห้งๆครับไม่มีคราบน้ำมันเลย ดูปีกนกหลังครับ สวยๆไม่มีรอยขูดขีดครับนี่อีกฝั่งเช่นกันครับมานะครับ ดูโช้คครับ เดี๋ยวนะแป๊บนะข้างนี้ ข้างนี้มีน้ำมันเดี๋ยวต้องจัดการตัวนี้เดี๋ยวให้ช่างดูแลให้ซ่อมให้ ครับมา ดูท่อครับดูช่วงล่างดูภายในดู แผ่นซับเสียงเนี่ยไม่มีรอยขูดขีดเลยครับสวยงามมาก ที่เห็นก็มีโช้คหลังด้านซ้ายนะเดี๋ยวบอยต้องเคลียร์แล้วก็เก็บงาน ดูยางเพลาขับครับนี่ ดูโช้คหน้าครับ สวยๆครับ มาอีกฝั่งเช่นกันครับมา ยางเพลาขับครับ แล้วก็โช้คครับ โอเค โช้คสี่ต้นมีต้นหลังด้านซ้ายก็มีคราบน้ำมัน เดี๋ยวว่าเคลียร์ให้ครับ แผ่นปิดใต้เครื่องไม่มีคราบน้ำมันไม่มีเยอะไหมเนี่ยเห็นไหมรูปมาเนี่ยไม่มีคราบน้ำมันเลยครับ สวยงามมาก ไปครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับ ว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมกันครับไปเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Honda Civic คันนี้รายละเอียดเก็บงานก็จะมีตัวโช้คหลังด้านซ้ายนะ แล้วก็ตัวที่เคยเคลียร์สีเก็บงานมาก็จะเป็นฝากระโปรงหน้ากับฝาท้ายครับ ก็แค่เคลียร์สีเก็บงานแล้วก็มีจะมีแก้มด้านซ้ายนิดหนึ่งแค่นั้นเองครับ เคลียร์สีปกติสำหรับคันนี้ครับเป็น Honda Civic ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ครับ บอยขายท่านผู้ชมเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท ฟังราคาฟังยอดผ่อนและถูกใจอยากได้ทางนี้เลยครับ คิว อาร์ Code บอยครับ แอดไลน์ คิว อาร์ Code บอยได้เป็นเจ้าของรถคันนี้แน่นอนครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมและบอกว่าอยากได้สีอื่น สีดำ สีขาว สีเทา สีแดง ทักไลน์เข้ามาได้ บอยไม่ได้มีคันนี้แค่คันเดียว Civic บอยมีอยู่ประมาณ สามสิบสอง คัน ทักไลน์เข้ามาหาบอยครับ บอยมีรถสวยๆให้เลือกอีกเพียบเลยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.